สบายดีทุกคนมื้อนี้มาพบกับฟ้าเนาะมื้อนี้ฟ้ามาอยู่ที่ตลาดสามัคคีไส้เด้อทุกคน ฟ้าสีมาซื้ออ่า ไอ้ยตอนนี้ก็แดดแห้งเนาะฟ้าสีมาซื้อเครื่องไปเฮ็ดอ่า อยากก็เฮ็ดจุ่มป่ากินเนาะทุกคน ฟ้ามีรายการมาไอริให้มาซื้อเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งนำกันเนาะทุกคนว่า ว่าฟ้าสิได้หยังแน่ฟ้าสิซื้อหยังแน่เดี๋ยวไปติดตามเบิ่งนำกันเนาะทุกคน โอเคทุกคนมื้อนี้ตอนนี้ฟ้าก็มาฮอดตลาดแล้วเนาะ มื้อนี้ฟ้ามีอ่ารายการมาซื้อป่าเนาะทุกคนที่เฮาสิไปเฮ็ดจุ่ม มีงบสองแสน ปลานิลโลเท่าเลอ
โลห้าสิบ
โลห้าสิบบ่
เอาจักโล
อืมโตนึงน่ะประมาณ ฮอดโลบ่หรือว่าไกล
โตละโลก็มีโตโลไปก็มี เอาเอาท่านนี่บ่
อืม
ท่านนี่ลองเบิ่งบ่
เออติดติดให้เฮาเบิ่งก็ได้
เอ้า โหลจะได้นี่นะ
โลห้าสิบอันนี้เจ็ดสิบห้าโลครึ่ง
โอ้
ใหญ่นี่เนาะ
เจ็ดสิบห้า
แม่เจ็ดสิบห้าทำไง
เจ็ดเจ็ดสิบห้าบาท
ถ้าถ้าถ้าโตน้อยสองโตนี่เด้
เอาบ่ชองบ่
เฮาจะได้สองโตอะ
โอ้ป่ายังไงเนี่ย
ตัวนี้เป็นปลาโจกปลาน้ำโขง
ป่าน้ำคลอง
อันนี้สองโลสี่
แต่
แสนเช้าตัวนี้
โสเจ็ดอันนี้จะคล้ายเป็นโหลบ่
แสนสาว
แม่นพระเจ้าซื้อมาแล้วโลหนึ่งหกเจ็ดสิบนี่แหละพระเจ้ามาจ้างเฮาคั่วให้
โอ้โหล โอ้
เฮาเฮาจะได้แบบ โตที่มันเหมาะกันแสนหนึ่งมีบ่
แม่
อ๋อ
ตัวน้อยมีบ่
ดูดูนี่ดู
อืม
ใหญ่เลย
นี่ทุกคนตอนนี้เรากำลังทายเพิ่นซื้อไอ
เราไปลาวขึ้นมาให้เลย
ซื้อปลา
จะได้ซองตัวปะ
จะได้สองตัว
ตัวน้อยนี่ก็โลคือซ้ำซ้ำเดียววะ
ราคาเดียว
เออ
ราคาเดียวต่างแต่ว่าหนัก
เอาเอาซองตัวดิ
อ่า เออเราจะได้สองตัวที่รวมกันแล้วให้มันเป็นแสนหนึ่งนะ อันนั้น อันนั้นมันตายบ่แม่ตัวนะ
ถ้าเอาขึ้นยังบ่ตาย
เออ
เราก็ตัดกันนี่
พฤศจิกายน
โดย
กาย กายน้อยหนึ่งแสน
รู้ได้หาเซเนาะ
แสนสิบ
<laughs> แสนทวนก็มีได้บ่
อ๋อใหญ่ในป่านี้ป่ะ
ใหญ่ไหม
เขาเจ้ามาแล้วเจ้าโขวะ
แม่
ใหญ่ปะไดทุกคนตัวจริงในโคตรใหญ่เลยนะ
ซอเก็ตแล้วก็ซอยจุ่มนะแม่ ถ้าอยากเอาไปจุ่มซอยเป็นบันน้อยๆน้อยๆ โอเคทุกคนเนาะตอนนี้เราก็อ่า ซื้อปลานิ่นแล้ว
ตลาดโข
เดี๋ยวสิให้เพิ่นโคให้เลย ตอนนี้นะทุกคนฟ้า ฟ้าซื้อปลาไปแล้วเนาะแสนแสนสิบพันฟ้ามีงบอยู่สองแสนมันสิพอบ่ทุกคนเดี๋ยวถ้าเบิ่งไปนำกัน อันนี้หอย หอยนี่โลละสามสิบห้าพันกีบทุกคนกะเป็นเงินบาทก็บ่ฮอดร้อยเนาะอันนี้นะ เป็นหอยข้างบ่แม่นหอยแครงทุกคน
เกือบถึงโลหนึ่งห้าสิบ
อืม ห้าสิบบาทบ่เท่าไหร่ก็สามสามสามสิบห้า
ห้าสิบปลายแม่นเนาะ
ห้าห้าสิบปลายบาทเนาะ
ห้าสิบปลายบาท
อืม ทุกคน
หก หกสิบประมาณหก
อันนี้แล้วแล้วนะทุกคน เดี๋ยวฟ้าสิจ่ายเงินก่อน
มะเกี้ยงเอาว่ามะเกี้ยง
ยัง
มะเกี้ยงโลสิบห้า
เดี๋ยวเราแวะมาเดี๋ยวเราไปหาซื้ออันรายการแป๊บนึง
โดย
แสนสิบเนาะ
อันนี้ก็มีเนาะอันนี้ก็รู้จักอยู่บ่
แสนละ อ่ะ
แม่น
ใจเด้อ
ขอบใจ
ไปเดี๋ยวเราไปซื้อเครื่องต่อทุกคน
ไปมานี่ พูดไปโลด
ไปทางใดอันนี้ฟ้าสิมาซื้อผักบัดนี้ อันนี้เป็นตลาดสดอู้ผักสดแห้งทุกคน ฟ้ามีรายการสิซื้ออ่าผักกาดขาว ผักกาดขาวเนอะทุกคนเดี๋ยวฟ้านำหาก่อนนี่เห็นแล้ว
พอแล้วนี่นะ
ตัวไหนล่ะ
เออ
ผักแถวนั้น
ตัวนี้ห้าอันนี้ห้าอันนี้สองอันห้าตัวนี้สามมัดสิบ
มันห้าพัน
อันนี้มัดห้าพันบ่
โดย
พอซื้ออยู่ผักงามเลยเนาะ
ผักขึ้นทรายนะทุกคนเดี๋ยวฟ้า
แม่นแม่น
สิซื้อผักขึ้นทรายไปใส่
เออผักก็เป็นราคาแล้วเนาะเดี๋ยวนี้เนาะ
แม่น
เออ
อันนี้ยังไม่ได้ลงราคานี่
เออ
เพราะว่ายังได้เกรดอยู่ตัวนี้
แพง
อืม
บางแห้งๆโลเจ็ดสิบ
โอ้
มันหากันมาลง
นี่เด้อทุกคน อันนี้ไหม
เจ้าซื้อเป็นโลแล้วเจ้ามาเฮ็ดมัดขายบัดนี้เนาะ
แม่น
อืม
อันนี้มัด
ขายดีอยู่บ่
ผักมันหา
มัดมัดละห้า
ขายไปเรื่อยๆ
<chuckles>
มือดีมือบ่ดี
โอ้ตลาดอันนี้เปิดเปิดแต่ตอนแลงบ่แม่
เปิดสิบโมงสิบเอ็ดโมงเขาก็เปิดแล้ว
โอ้
ผู้เขาขายตอนเช้าเขาก็ขาย
โอ้จนฮอดจักโมงบัดนี้ก็จะปิด
พอแล้วนั้นหกเจ็ดโมงพอแล้วผู้เมี่ยงของเมี่ยงเครื่องเด้
หกเจ็ดโมง
เป็นเท่าเลอของห้าน่ะ
ก็จ้าล่ะ
สามพันเนาะ
เจ็ดโมงเขาให้ปิด
อื ม อืม
นี่เด้อนี่อันนี้ฟ้าจัน
แล้วก็เขามาขายกับหมดแต่เช้าก็มีแล้วสันๆคือจะเบื่อนี่สิบโมงครึ่งจะเบื่อมา
โอ
อืมโดย
้
อืม
ขอบเจอเด้อ
ไปบัดนี้
โดย ไอเด้อ
เด้อบัดนี้เราสิมาซื้อผักกาดขาวทุกคน
กินงูได้ทางนั้นเนาะ
นี่
สิไป
ผักกาดขาวโหเท่าเลอเอ่ย
โลหนึ่งเท่าหาพัน
ราคาเป็นโล
โลละสองห้าบ่
แม่น
โหนึงน่ะประมาณฮอดบ่โล
หัวหนึ่งบ่ฮอดโลเอาจักโล
สองโหนั้นเท่าเลอ
สองหัวนี่สิบห้า
สิบห้าเอาสองโหก็ได้
อันใดนะเอาหยังเดี๋ยวเท่านั้น
อันนี้เราซื้อผักกาดขาวนะทุกคนสิบหยิบหยิบเอาฮะนะ
ตัวนี้ยิบตัวนี้ยิบตัวใหญ่เด้อเออ
ขอบเจอ
ใจ
ไปทุกคน อ่า ตอนนี้ฟ้าได้ผักกาดขาวแล้วเหลืออีก เหลืออีกจากรายการก็ เออที่เคยซื้อ ตอนนี้ฟ้าก็ได้ผักมาแล้วนะทุกคน เดี๋ยวฟ้ามาซื้อผักขม ฟ้ามาอยู่รถบ่เออ ผักขมขายแน่เลยแม่ กองห้าพันบ่ อ่า เอาสองกล่อง คือผักขมแบบธรรมชาติเนาะ
เออเพราะผมธรรมดาอันนี้ก็มาหาท่านนั่นแหละ
อ๋อ ขอบใจเด้อ ส้มผักถุงเท่าเลย อันนั้นสิบพันบ่
อืม
อันนี้ถุงละสิบพันทุกคน
ได้ตัวรวมละ
อันนี้นะรวมกับผักนี่นะบ่
แม่น นี่ก็ได้น้ำใจนี่ก็ได้นะ
ข้าวอันนี้ก็ได้ถุงหนึ่ง
เอาตรงนั้นบ่ลูก
โดย สิบพันเนาะ
แม่น
อันนี้ส้มผักเราไปแต่แซ่บแฮงทุกคน ส้มผักโบเซอร์หนังโง่บ่
แม่นแม่น
ใจเด้อ
จ้าจ้า
เดี๋ยวฟ้าเลาะหาซื้อเต้าหู้ต่อทุกคน เต้าหู้ เต้าหู้ เต้าหู้ป่า โอเค เจอแล้วทุกคน อันนี้เนาะ อันนี้เอลีสั่งมา ถุงเท่าเลย สี่สิบ มีแต่ถุงใหญ่บ่ โอนได้บ่ เห็ดเข็มถุงเท่าเลย สิบพัน อันนี้เขาซื้อเห็ดเข็มนะทุกคน โอ้ อาหารทะเล
ปลาเด้อปลาเด้อกองละเก้ากองละ
นี่ทุกคนฟ้าเห็นสตรอเบอรี่แล้วฟ้าอยากกินสตรอเบอรี่ นี่ทุกคนฟ้าอยากกินแฮงอ่าเดี๋ยวเฮาโอนเด้อ
ปลาทูไทยได้ไหม แซ่บ จ้า ปลาทูบวยมันมันจังแซ่บ
เออโดยขอบใจ อันนี้ทุกคนฟ้าได้แหละสตรอเบอรี่ เดี๋ยวเฮาไปหาซื้อเครื่องต่อนะบัดนี้ ผักหลายแฮงทุกคน กระปูแดง
แดงกับปูนะ ปูแดงกับปูแดง
หลายแฮงทุกคน
นั่นเท่านั้นล่ะเออมันก็เต็มกับซ้ำมือนะ
เขียดสายบ่
ฮะ
เขียดเพื่อนนี่นะ
เขียดซ้ายลูกเขียดซ้าย มาออม
อืม
เอาบ่
เดี๋ยวเราเบิ่งก่อน
เนี่ย เขียดซ้ายมาออม
ถ้วยละเท่าเลย
ถ้วยละสามพัน
ถ้วยละสาว
มีสามถ้วยนี่สามสี่ถ้วยเนี่ยบ่
กระปูแดงทุกคน เดี๋ยวเราเลาะเบิ่งก่อนเด้อเดี๋ยวเรามาซื้อซอย
มาซื้อใส่แม่ลูกเด้อสิรุ่นให้ดอก
โดย โดย
ตัวใดอย่างไร
เขียดได้พัก
อันละเช่าหา
เขียดอ๋อเยอะกินอ้อมเด้อ แต่ว่ามื้อนี้สิเฮ็ดอันนั้นล่ะ ถาดละยี่สิบห้าบ่
โดย
ยังบ่หมดอยู่เงิน
โอนโอนโอนไม่
อ๋อ
เขตเพื่ออันนี้นะเขตน้อยเขตเขตขาค่ำอืมทุกคนหลายแห่งถาดละยี่สิบห้า
บ่สิเฮ็ดมื้อนี้ก็มื้อแลมื้อหน้าก็เฮ็ด
อืมเดี๋ยวมื้อหน้ามาซื้อมื้อนี้ซื้อหลาย ถาดละยี่สิบห้าพันทุกคนยี่สิบห้าพันเป็นเงินบาทประมาณเท่าไหร่
สามสิบพัน ห้าพัน
อ่าสี่สิบบาทบ่
อ๋อมันห้าสิบปลายบาทเจ็ดบ่แม่น หกสิบ
อืมอ่อมไปแต่แซ่บ
สามสิบพันก็หก
แซ่บผักขี้ส้มขี้ขมเนาะ โดยเดี๋ยวมื้อหน้ามาซื้อซอยได้ไหม นี่ทุกคนตอนนี้กะฟ้าซื้อเครื่องแล้วแล้วเนาะนี่ อันนี้ฟ้าได้สตรอเบอรี่มาฟ้าเยอะกินเนาะทุกคน กล่องนี้นะห้าสิบพัน ห้าสิบพันนี่เป็นเงินบาทกับประมาณเกือบร้อยอืม น่าจะประมาณ แปดสิบบาทเนาะทุกคนถ้า ถ้าบ่ผิดนะ เดี๋ยวฟ้าสิมาซิมมึงว่ามันมันสิแซ่บบ่ อืมหน้าตาก็สิแบบว่าลูกบ่งามปานเลยนะทุกคนเพราะว่าอยู่ลาว มันจะ เขาเจ้าก็สั่งเข้ามาแต่ไทย ลูกมันสิลูกน้อยๆนะทุกคนเพราะว่ามันบ่มีลูกใหญ่ ถ้าลูกใหญ่ราคาก็สิแพงแพงกว่านี้ อืม ส้มแต่ก็แซ่บเนาะฟ้าเยอะส้มแต่ก่อนนะปกตินะฟ้าบ่ค่อยมักกินสตรอเบอรี่นะ แต่หลังๆมาเริ่มกินดูๆเข้าแล้วก็เออ มันก็แซ่บอยู่เด้ อืม รุ่นนี้หวาน มันสุกคัก โอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยวฟ้าขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เนาะทุกคนเดี๋ยวฝากพี่ๆน้องๆทุกคนอ่าติดตามเบิ่งคลิปหน้าเด้อว่าฟ้าสิไปถ่ายคลิปอหย่างลงฝากติดตามช่องในเด้อสาวผู้ไทยอินดี้ ขอบคุณหลายๆที่เข้ามาเบิ่งแต่ต้นจนจบเนาะสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบาย